เอาโบราณหน่อย อืม ตอนนี้ยี่ยี่ยี่สิบหก สังคมนะครับที่ยั่งยืนเพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์ของคณะเศรษฐศาสตร์ก็ล้อจากของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็คือเรานะครับพยายามมีส่วนร่วมในการพัฒนา สังคมนะครับโดยเฉพาะในระดับภูมิภาคเนี่ยนะครับให้มันยั่งยืนจึงเป็นที่มาของการจัดงานในครั้งนี้นะครับเพื่อจะดูผลกระทบนะครับ impact ที่มีต่อสังคมนะครับขณะเดียวกันก็เป็นการพัฒนา เชิงมนุษย์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นแหล่งสะสมนะครับความรู้ความสามารถของนักศึกษาที่ออกไปช่วยนะครับงานสังคมนะครับแล้วก็ นะครับ พัฒนาประเทศนะครับในระยะยาวครับ
โดยเราใช้ตัวแอปพลิเคชันขึ้นมาหรือว่าเขาเรียกเทคโนโลยีขึ้นมายังไงไอเชีย
หมายถึงว่าแอร์เอเชียมีส่วนอะไรในงานนี้อะคะต้องต้องบอกว่าขอขอบพระคุณทางคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อะค่ะที่ให้โอกาส
อ่า ใช่ใช่
แอร์เอเชียอะคาเดมีครั้งนี้เรามาในนามของ แอร์เอเชียอะคาเดมีคือมาร่วมสร้างความรู้ความเข้าใจด้านความยั่งยืนในมิติใหม่ที่มากกว่าแค่เรื่องสิ่งแวดล้อมก็จะตรงสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของมช.และคณะเศรษฐศาสตร์คือวันวันนี้พอเราเอา speaker เหล่านี้มาค่ะจะไม่ใช่ไม่ใช่คนที่เราเห็นหน้าประจำว่าเกี่ยวกับ อี เอส จี หรือเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแต่ทำไงให้เรื่องความความยั่งยืนเนี่ยใกล้ตัวและเข้าใจง่ายขึ้นโดยลงไปถึงน้องๆนักศึกษาแล้วก็รวมถึงภาคประชาชนที่เข้าใจเอาความยั่งยืนเข้ามาอยู่ใกล้ตัวเองได้มากที่สุดเวทีนี้เราเลยบอกว่าเราอยากทำให้คำว่า อี เอส จี หรือความยั่งยืนนะคะจับต้องได้และลงมือทำได้เข้าใจง่ายเข้าถึงได้ค่ะ
คือเอ่องานวันนี้เนี่ยหลักๆแล้วมันเป็นยังไงบ้างว่าคือทีมงานเป็นยังไงบ้าง
ครับยังไงเดี๋ยวให้ทางฝ่าย รองแชมป์นะครับไป
ครับก็ที่ผ่านมาคณะเศรษฐศาสตร์เราก็จะสอนเรื่องความยั่งยืนในหลักสูตรครับแล้วก็จะมีงานประชุมวิชาการ conference ซึ่งบางทีมันอาจจะเข้าถึงคนกลุ่มใหญ่ได้ได้ค่อนข้างยากฟังฟังได้ยากเพราะเป็นวิชาการเกินไปนะครับสิ่งหนึ่งที่เราเลยคุยกับ partner ก็คือแอร์เอเชียซึ่งทำงานร่วมกันในการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนในพื้นที่ที่แอร์เอเชียบินเข้าไปครับเราก็ไปร่วมมือมานานแล้วก็ได้รู้จักนะครับพี่ๆน้องๆที่ทำเรื่องความยั่งยืนนะครับเริ่มจากจุดเล็กๆที่สามารถขยับได้เลยครับก็เลยคิดว่านอกจากงานวิชาการที่เป็นเรื่ององค์ความรู้ทฤษฎีอะไรแล้วเนี่ยเราอาจจะเชิญ speaker หรือว่าวิทยากรที่เป็นคนที่ทำจริงในเรื่องความยั่งยืนเพื่อที่จะให้ชาวเชียงใหม่นักศึกษาคณาจารย์บุคลากรเราเนี่ยได้เห็นเคสของจริงเลยครับว่าความยั่งยืนเนี่ยมันเริ่มได้ด้วยที่อาจจะเป็นธุรกิจเล็กๆไม่ต้องเป็นบริษัทใหญ่โตก็ได้หรืออาจจะเริ่มได้ที่เราเองนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยโอกาสมันเปิดกว้างมากด้วยโลกเทคโนโลยีเทรนอะไรต่างๆเนี่ยนักศึกษาเราจบไปเนี่ยอาจจะไม่ต้องหางานแต่เขาสามารถมีตัวตนแล้วก็สามารถ แชร์ในเรื่องของความยั่งยืนใช้หลักเศรษฐศาสตร์เข้ามาจับตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับก็เลยเป็นงานที่เรียกได้ว่ามาแชร์แล้วก็มาชวนให้คนนะครับคิดถึงเรื่องความยั่งยืนแล้วก็ให้เห็นภาพมากขึ้นนะว่าเศรษฐศาสตร์เนี่ยเราก็สามารถสนับสนุนเรื่องความยั่งยืนแล้วก็ทำงานร่วมกับเอกชนได้ด้วยครับ
เอเชียกัน
สักครู่ครับค้างไว้ก่อนนะครับ แกกดไลค์อีกครั้งได้ไหมครับ ขอบคุณนะครับ โอเค พร้อมครับหนึ่งสองสามอีกครั้งครับ
สำคัญเฉพาะ การที่เพราะว่าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกับ stakeholder ทั้งหลายทั้งนักลงทุนทั้งบริษัทจดทะเบียนต่างๆเนี่ยเป็น ecosystem หนึ่งที่อยู่ในระบบเศรษฐกิจของประเทศเท่านั้นนะครับ
เครื่องบินบินได้นี่ต้องมีเทคโนโลยีการบินใช่ไหมฮะ มีเรื่องสัมภาระนะฮะจัดการนึกถึงภาพเลยนะเราจนเราขึ้นเครื่องนะฮะ เข้าไปอยู่ในเครื่องมีการเสิร์ฟ อาหารอะไรลงมานะครับการที่จนไปถึงเราไปถึงปลายทางเนี่ยนะฮะสิ่งที่เกี่ยวข้องเนี่ย ก็เกี่ยวข้องกับการทั้งคนที่อยู่เขาเรียกกิจกรรมหลักนะฮะเป็นพนักงานของ แอร์เอเชีย ที่อยู่ในกิจกรรมหลักแล้วก็กิจกรรมสนับสนุนต่างๆมันถึงจะดำเนินงานทั้งหมดนี้ได้